ดาวพฤหัสบดี จะโคจรเสริฐ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลต่อดวงชะตา สิบสอง ราศีอย่างไร ดาวพฤหัสบดี เป็น ดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่ เป็นดาวแห่งบุญกุศลคุณงามและความดี ดาวคุ้มโทษคุ้มภัย และเป็นตัวแทนดาวของผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ นายแพทย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิต หรือนักกฎหมาย นักทนายความนะคะ รวมไปถึงนักสังคมสงเคราะห์ นายทุนหรือว่านายแบงค์ ดาวพฤหัสบดีนะคะ โคจรอยู่ที่ ราศีธนูนะคะ ในมาตรฐาน เกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงและถาวรนะคะ จึง โคจรมานะคะ เข้าสู่ราศีธนู และส่งผลต่อดวงชะตา สิบสอง ราศี ดังนี้นะคะ
ราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเสริฐวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีธนูในมาตรฐานเกษตราธิบดี คือความ มั่นคงหนักแน่นและถาวรนะคะ ดาวพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนสัชชะ สัชชะเกี่ยวกับเพื่อนฝูงสังคม การติดต่อสื่อสาร การเดินทางระยะใกล้ และ โคจรในเรือนของวินาศคือปกปิดปิดบังซ่อนเร้นปัญหาไม่คาดคิด ฉะนั้นดาวเพื่อนโคจรในเรือนวินาศแปลว่า ในช่วงนี้คืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคือเพื่อนอ่ะอาจจะมีปัญหา มา ปรึกษาเรานะคะ มาหาคำแนะนำคือเราอาจจะเป็นช่วงนี้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเพื่อน หรือมีปัญหาในจังหวะช่วงนี้ อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะต้อง ให้คำปรึกษานะคะ หรืออาจจะต้องลงมือไปแก้ไขในปัญหาบางสิ่งบางอย่าง และในช่วงนี้นะคะ จะมีเกณฑ์การเดินเขาเรียกว่าทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ หรือเดินทางใกล้ไกลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบรมการสัมมนานะคะ แล้วก็ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่โคจรอยู่ในเรือนวินาศเขาเรียกว่าส่งผลดีในเรื่องของ จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คือมีผู้ใหญ่เป็นแบ็คอยู่ข้างหลังนะคะ จึงทำให้เรานะคะ ก็มีที่ปรึกษาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ คือคอยหนุนนำคอยช่วยเหลือ แปลว่าสิ่งดีๆนั้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีประสบความสุขความสำเร็จนะคะ